หน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า การเขียนรายงานการประชุมและการเขียนโครงการ หนึ่ง การเขียนรายงานการประชุม ความสำคัญของรายงานการประชุม หนึ่ง เป็นองค์ประกอบของการประชุม สอง เป็นหลักฐานการปฏิบัติงาน สาม เป็นเครื่องมือในการติดตามงาน สี่ เป็นหลักฐานอ้างอิง ห้า เป็นข้อมูลข่าวสาร รูปแบบการเขียนรายงานการประชุม หนึ่ง รายงานการประชุมต้องระบุชื่อ หน่วยงาน หรือเรื่องที่จะประชุม สอง ครั้งที่ประชุมและปีที่ประชุม สาม วันเดือนปี สี่ ณ สถานที่ที่ใช้ในการประชุม ห้า ผู้มาประชุม หก ผู้ไม่มาประชุม เจ็ด ผู้เข้าร่วมประชุม แปด เริ่มประชุมเวลา เก้า ระเบียบวาระการประชุม สิบ เลิกประชุมเวลา สิบเอ็ด ผู้จดรายงานการประชุม สิบสอง ผู้ตรวจรายงานการประชุม การจัดทำระเบียบวาระการประชุม ระเบียบวาระการประชุมคือ เรื่องที่จะเสนอต่อที่ประชุมเป็นหมวดหมู่ และเรียงเรื่องที่เข้าประชุมตามลำดับก่อนหลัง ดังนี้ หนึ่ง ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ สอง ระเบียบวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุม สาม ระเบียบวาระที่สาม เรื่องเสนอให้ที่ประชุมทราบ สี่ เรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา ห้า เรื่องอื่นๆ ถ้ามี ข้อปฏิบัติในการเขียนรายงานการประชุม หนึ่ง ต้องใช้รูปแบบรายงานการประชุมที่ถูกต้อง สอง ใช้ภาษาทางการ กระชับ ได้ใจความสมบูรณ์ และเข้าใจง่าย สาม ต้องคำนึงถึงความถูกต้องและชัดเจน สี่ ควรจดเฉพาะใจความสำคัญ ห้า ควรเขียนเรียงตามลำดับวาระการประชุม สอง การเขียนโครงการ การเขียนโครงการเป็นการเขียนแผนการทำงาน หรือแผนการจัดทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาคนและงานให้มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบและแนวทางการเขียนโครงการ หนึ่ง ชื่อโครงการ สอง หน่วยงานที่รับผิดชอบ สาม ผู้รับผิดชอบโครงการ สี่ หลักการและเหตุผล ห้า วัตถุประสงค์ หก เป้าหมายหรือตัวชี้วัดความสำเร็จ เจ็ด ระยะเวลาในการดำเนินการ แปด สถานที่ดำเนินงาน เก้า ผู้เข้าร่วมโครงการ สิบ แผนการดำเนินงาน สิบเอ็ด งบประมาณ สิบสอง ผลที่คาดว่าจะได้รับ